หลังจากที่ขบวนเซิ้งผ้าหมี่ได้เซิ้งผ่านหน้าเวทีกองอำนวยการนะครับเราจะเริ่มการประกวดนะครับและเป็นการให้คะแนนนะครับในการประกวดจะมีอยู่6ขบวน นะครับที่จะทำการประกวดนะครับเริ่มจากหมู่ 16 ตามด้วยหมู่ 11 หมู่ 9 หมู่ 15 หมู่ 8 และหมู่ที่ 7 นะครับเป็นขบวนสุดท้าย นะครับในการประกวดเราจะมีการประกวดให้คะแนนอยู่2จุดนะครับคือจุดที่บริเวณโรงเรียนชุมชนบ้านขวาวและจุดบริเวณวัดสะโบดขวาวใต้อีก1จุดนะครับดังนั้นท่านแขกผู้มีเกียรติสามารถตามไปให้กำลังใจนะครับชมการแสดงของลูกๆและหลานทั้ง 12 ขบวนได้เลยนะครับที่บริเวณวัดสะโบดขวาวใต้อีก1รอบนะครับ
นี่คือขบวนเซิ้งผ้าหมี่อัตลักษณ์ของพวกเราชาวบ้านขวาว ลูกบ้านขวาว 100% หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ อัตลักษณ์นี้ได้แผ่กระจายไพศาลไปยังทุก สารทิศนะครับในปัจจุบันนะครับแต่ว่าของจริงของแท้อยู่ที่บ้านเฮา เสียงเซิ้งมันมีบักอโหลบอกว่าไหม <laughs> โอ้ยเนาะเอา ประเสริฐสาวส่งบักอโหลเจ้าบาทนะเหลือที่ตัวปะ เราบอกมีสองตัวพอดี เสียใจครับท่านคุณพ่อสองสมัยครับไม่มีสองตัวพอดี ยิ่งใหญ่มากครับผ้านุ่งเป็นผ้า ลาย ดาวล้อมเดือนนะครับซึ่งภูมิปัญญาของเราชาวบ้านขวาวนะครับที่เรารักที่เราหวงแหนนะครับการแต่งกายนะครับ เสื้อดำแขนยาว สวมด้วยกระโจมนะครับมีร่มสีดำ นะครับแล้วมีแว่นตาดำด้วยนะครับ ประดับประดาด้วยเครื่องร้อยเครื่องพวงนะครับสวยงาม นี่ผ้าปักเขียสุกนะครับเกิดต้องเป็นเกือโบกนะครับเกือโบกรองเท้าสีดำนะครับเป็นเกือโบกนะครับเป็นทหารก็ได้เป็นของลูกก็ได้ยืมผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมาก็ได้นะครับต้องดำนะครับ <laughs> วันนี้รับเกียรติจากหลายๆท่านนะครับลูกปันเฮานะครับหลักๆคือท่านประธานสมัยหน้าบัณฑิตนะครับคุณพ่อบุญทันวรรณพฤกษ์คุณพ่อ บุญมีนะครับหลายๆท่าน นะครับเมื่อกี้ผมไปถ่ายรูปมาครบทุกคนนะครับได้จะไปออกเฟซมาพี่ไผ่เนี่ยนะครับ มีผู้เอาท้ายนะครับมีผู้ขัดท้ายพร้อมเนี่ยถือใบพายเนี่ยขัดท้ายนะครับนี่คือสุดยอดนะครับแต่ว่านกขมิ้นเสียทำแรกว่านนี่นะครับนกขมิ้นผมยาวๆนะ <laughs> เสิร์ฟออกมาแต่ว่านี่เสีย <laughs> หายครับหายว่ามันเสีย บ่เห็นหาท่านเด็พ่ออยู่ นกขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับวันนี้รับเกียรติจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคุณจิรวรรณนะครับแก้ววิยุทธ์นะครับเซิงมันมาไม่เวียกครับเซิงน้ำมู <laughs> ปล่อยผัวรับแขกนะครับท่านดรในตะวันด้วยนะครับวันนี้กลับมาบ้านแล้วก็ เสริมผ้าบีกับพวกเราชาวบ้านขวาวนะครับนี่คือ หนึ่งเดียวในโลกของพี่น้องเราชาวบ้านขวาวขอเสียงไว้ครับเสริมผ้าบีนะครับสุดยอดดังๆตามมาด้วยขวาวเวียคาร ขวาวเวียคารก็เสริมผ้าบีเหมือนกัน ขบวนเกียรติยศ ยิ่งใหญ่มากท่านผู้ในการ ปรเมนทร์คืนดีนะครับท่านบุคลากรจากขวาวเวียคารนะครับยิ่งใหญ่นะครับท่านเสริมผ้าบีเมื่อวานนี้เป็นภาพที่ประทับใจนะครับลูกหลานบ้านเรานะครับเป็นหมากผลเป็นผลผลิตที่พวกเราได้สร้างขึ้นนะครับด้วยความภาคภูมิใจร่วมกันครับ พี่น้องฟังก่อนเสื่องกราบเสื่องเด้อนะครับถ้าเราฟังแล้วเรา ฟังข้างๆในขนลุกนะครับเป็นกรที่บรรยายนะครับ ได้ชัดเจนความเป็นมาตะกี้ตะกอนนะครับอีพออีแม่เฮาสร้างแปลงบ้างแปลงเมืองจังไดยากสำไดนะครับจังไดมาสำนีนะครับ ประเพณีบ้านเรายิ่งใหญ่เพราะบรรพบุรุษที่ต่อยอด สืบต่อมานะครับพวกเราก็ถือว่าเป็นผู้ที่รับมรดกนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะทำรุบำรุงและก็ขยายให้เกิดความยิ่งใหญ่อยู่กับผู้ลูกหลานของเราในต่อไปนะครับ เป็นขบวนเกียรติยศนะครับจากขวาววิทยาคารนะครับอีกขบวนหนึ่งนะครับ นำโดยเสริงผ้ามี <laughs> เอาผู้ใดขี่รถซาเล้งของพ่อออก <laughs> ซาเล้งครับขับโดยท่านผู้บริการพระเวทคืนดีนะครับคนคุ้มอยู่ขาแม่นนั่น อย่างไรคือ อย่างไรรับจอบอยู่แถวแถวห้องไหลนี่ไหม พี่เดชพี่เดชพี่เดช คุณครูพี่เดชนะครับ แล้วก็คุณครูผาวิทยาการหลายๆท่านนะครับยิ่งใหญ่มากคุณครูรสสุคนคุณครูเพ็ญศรี นะคุณครูเอ็น <laughs> จำชื่อไม่ได้ขอโทษ <laughs> นะครับยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ตามด้วยขบวนนางรำนะครับตามด้วยบั้งไฟ พวกไฟคือจ้างมาแต่บ้านไหนมาใหญ่ครับ <laughs> เรียนครับบ่อหลายดอกบ่อไห่หัน285กลมเดียวพ่อ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับปรบมือครับขวาวเวียคานนะครับขวาวเวียคานนะครับลูกหลานบ้านเรามาผลที่พวกเราภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ ท่านใดที่รับไม้สวรรค์ไปจากรักบ้านเกิดคุณพิทวีส่งไม้สวรรค์คืนด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณ นะครับ นี่ พี่ทวีมาบอกนะครับ ทีมงานคนเราบ้านเกิดพร้อมที่สิเอาความงดงามความอ่อนช้อยความอนุรักษ์วัฒนธรรมมาโชว์นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่บังไฟอนุรักษ์วัฒนธรรมมืออื่นเบิงระวงไงขนาดยังกับอื่น
ข้าวเหนียววาไรตี้ครับ
ข้าวเหนียววาไรตี้
สุดยอด
นะครับคนรักบ้านเกิด เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิงหานบังไฟจูดมืออื่นนะครับมื่อนี้พี่ทวีมาพร้อมไม้สวรรค์บริษัทสวรรค์อิเล็กทรอนิกส์ <laughs> ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
ครับ ของแท้ของแท้
นะครับ ท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพครับนำท่านเข้าสู่บรรยากาศการประกวดขบวนรำเซิง นะครับเริ่มจากหมู่ 16 ซึ่งขณะนี้เรามีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติที่จะทำการตัดสินในการประกวดรำเซิงในวันนี้ขออนุญาตแนะนำกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้ง 5 ท่านครับประกอบด้วยนางสาวสุภาลักษณ์สิงห์สุขุมครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีทองนพคุณประธานกรรมการครับ นางสาวภกาวันนาม